สวัสดีครับต้องคิวแสนดีครับ วันนี้เรามาดู
เปิดเพลงดีกว่า
ตั้งตั้งโดมทำอะไรครับ ตั้งโดมยัง
เอาส่งน้ำแล้ว
เชื่อมเหล็กอยู่ครับ
ได้แล้ว
นี่ครับ อันนี้เป็นเหล็กอะไรไม่แน่ใจครับ นี่ครับ
โอ้โหตนาใหญ่
ตั้งโดมหายไปหนึ่งวันครับ หนึ่งวันเต็มๆครับ
ไม่หายไม่เคยหาย
ขาดขาดงานไปหนึ่งวันครับ
ไอไอปูนที่ผสมไว้แล้วถ้าคนนี้ก็ใส่ใส่ปูนเพิ่มเลยนะ
หายไปหนึ่งวัน วันนี้ก็มาทำงานนะครับเนี่ย
สับสับสับนะ
สับแล้วสับแล้ว
มันไงไหม มันไงไหมเอ่ย
โอ้ยคนนี้หอบ
ไปหาอะไรข้างล่างข้างนอกไป
นี่อันนี้ก็เป็นปั๊มยกคอครับเนี่ยเป็นปั๊มยกคอ นี่เป็นปั๊ม
เน่เปา โอ้ย
ปั๊มตายข้าวครับปั๊มปั๊มตายข้าว ปั๊มตายข้าวออก นี่เป็นปั๊มยกคอครับข้างล่างนี่เป็นปั๊มยกคอ ยังไม่เอาขึ้นครับยังไม่เอาขึ้น อันนี้ตำแท่นก่อนนะครับตำแท่นไว้ก่อนนี่ ยกขึ้นที่หลังครับ จะมาดูตั้งโดมครับตั้งโดมทำอะไรไม่รู้ครับ นี่ตั้งโดม อันนี้น่าน่าจะเป็นฝาปิดอุ้มปิดอะไรนี่เลยครับ
มีสาวปิดอุ้มนะ
เดาเอาครับเดาเอา
อ๋อไม่มี
อันนี้เป็นเลดครับเลดซื้อมาแล้วครับเนี่ยเลด เอามาตามรถเกี่ยวครับ เดี๋ยวปาดูรอบกันครับ นี่ก็ทำ ฝาปิดตะเวนอุ้มครับตะเวน ขาอุ้มปิดแล้วครับเนี่ย อย่าดูตั้งโดมเติมครับตั้งโดม ตั้งโดมมาจากเตียงใหม่ครับครับ มาจากเตียงใหม่ตั้งโดม คนนี้ก็เติมเติมเก่งเหมือนกันครับ เติมเก่งเหมือนกัน เติมได้ทุกอย่างครับ ไม่ธรรมดาเลยครับ เติมโคตรเนียนเลยครับ เติมโคตรเนียนมากเลยครับ แจ๋วแจ๋วครับ เอารถสิบล้อเอามาทำอะไรเนี่ยรถสิบล้อ มาทำอะไรไม่แน่ใจครับ เอามาจอดจอดโทรครับจอดโทร อ่ะประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมากครับ จะพามาดู เจโดมเชื่อมนิดหน่อยครับเนี่ย ไปดูคลิปหน้าครับคลิปนี้ต้องลาทุกคนไปก่อนครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คิวแสนดีด้วยครับสวัสดีครับ